สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลูกค้าไม่รู้ตัวถูกรางวัลที่หนึ่งแม่ค้าตรวจให้แถมโทรบอกด้วยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทออกเลขศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขหก สี่ แปดและสี่ เจ็ด หนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขแปด สี่ สี่และสอง สี่ ห้ารางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทออกเลขห้าเจ็ดล่าสุดด้านผู้ใช้แอป TikTok แอส ไอ cream underscore สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ได้มีการโพสต์คลิปลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มูลค่าหกล้านบาทซึ่งทางคนโพสต์เป็นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่โดยเผยว่าขายมีคนช่วยซื้อตอนแรกมีเก้าใบก็บอกเอาเก้าใบน้องเจอหวยอีกหนึ่งใบเลยถามเขาเอาอีกใบไหมเขาบอกเอาแล้วใบสุดท้ายดันถูกแต่อยู่กับเราเขาก็ไม่ได้ตรวจเจ้าของโพสต์ได้อัปเดตต่อว่าลูกค้าเห็นว่าซื่อสัตย์เลยให้เงินเป็นสินน้ำใจ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซึ่งภายหลังจากที่มีการโพสต์คลิปดังกล่าวชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาชื่นชมในความซื่อสัตย์ของแม่ค้าเนื่องจากถ้าไม่บอกทางลูกค้าคงไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโดยบอกว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานลูกค้าจะต้องเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ